คืออุตสาหกรรมดั้งเดิมที่ทำรถสันดาปเนี่ยจีนมีไม่มากเท่าไหร่ ตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ไปสะเทือนเท่าไหร่ แต่ประเทศอย่างญี่ปุ่น ประเทศอย่างเกาหลี ประเทศอย่างเยอรมัน อย่างฝรั่งเศส อิตาลี หรือแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีสังคมรถสันดาปอยู่ในประเทศอยู่แล้ว ประเทศไทยเราถึงแม้จะไม่ใช่ผู้ผลิต แต่เป็นผู้ประกอบที่เรียกว่าติดอันดับโลกทีเดียว ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเราจะมีผลกระทบแน่นอนครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จริงๆมันอยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ว่ามันเป็นเบื้องหลังที่มีผลกระทบที่รุนแรงพอสมควร เพราะนั้นหลายอย่างที่มันจะเกิดถ้าเราจะเปลี่ยนสังคมเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นสังคมที่ใช้รถสันดาปภายใน ถ้าเราจะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเนี่ยให้กลายเป็นสังคมที่ใช้รถไฟฟ้าเนี่ย มันจะเกิดไอ้สิ่งเหล่านี้ขึ้นเลยนะครับ ก็คืออุตสาหกรรมที่เมื่อก่อนเนี่ยมันใช้ชิ้นส่วนเยอะแยะเลย ชิ้นส่วนที่มาประกอบ เข้าเป็นรถสันดาปนี่นะครับ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีเกียร์ก็ไม่ต้องใช้ ก็มีแค่เพลาขับเท่านั้นเองที่ให้ล้อมันหมุน ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดถ้ามองในแง่อุตสาหกรรมเนี่ยโรงงานไม่มีอะไรทำ ชิ้นส่วนจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ทำรถสันดาปเนี่ยเขาประเมินว่าประมาณสัก สามสี่หมื่นชิ้นนะครับ พอมากลายเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นจำนวนพันหรือ สองพัน ชิ้นหรืออะไรทำนองนี้สิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความเสียหายในอุตสาหกรรม พอโรงงานไม่มีอะไรทำ ก็ต้องปลดคนงานพอปลดคนงานคนงานตกงานก็รายได้ไม่มีอะไรต่างๆนี้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยประเทศที่สนับสนุนเรื่องการใช้รถไฟฟ้ามากๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่อยู่ในยุโรปเหนือ ซึ่งเป็นพวกฟินแลนด์พวกสวีเดนพวกเดนมาร์กอะไรแบบนี้นะครับ เพราะประเทศเหล่านั้นเนี่ยการได้มาซึ่งพลังงานไฟฟ้าเขาเนี่ยเป็นทางบริสุทธิ์ก็คือได้มาจากพลังน้ำ พลังลมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ซึ่งประเทศอื่นๆที่ยังไม่ได้ได้พลังงานมาอย่างบริสุทธิ์เนี่ยนะครับอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งเยอรมันฝรั่งเศส รวมถึงประเทศไทยเราเนี่ยเรายังต้องมีการเผา สิ่งแวดล้อมเนี่ยเพื่อที่ทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าแหล่งต้นพลังงานสกปรก แต่ว่าปลายทางคือที่ใช้รถไฟฟ้าสะอาด มันก็ยังไม่สะอาดทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยมันยังเป็นอะไรที่ยังเป็นคำถามอยู่ และก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาอย่างที่ตะกี้เราเล่าให้ฟังเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยจะเกิดคอลแลปส์อย่างอย่างใหญ่หลวงเลย ถ้าเราเปลี่ยนมันอย่างรวดเร็ว แต่โชคดีนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยผมก็ได้ยินว่าทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเขาได้มีการบอกว่าจะมีการศึกษาเรื่องนี้ และก็จะมีการให้บริษัทที่ตอนนี้ทำรถสันดาปภายในเนี่ย มีการปรับตัวจะค่อยๆทำน้อยลงไปหรือไปเปลี่ยนทำชิ้นส่วนที่มาแทนที่ให้เป็นของรถไฟฟ้ามากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นเวลาที่เราคิดว่าประเทศไทยเราต้องการอย่างนั้น คืออุตสาหกรรมดั้งเดิมที่ทำรถสันดาปเนี่ยจีนมีไม่มากเท่าไหร่ ตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ไปสะเทือนเท่าไหร่ แต่ประเทศอย่างญี่ปุ่น ประเทศอย่างเกาหลี ประเทศอย่างเยอรมัน อย่างฝรั่งเศส อิตาลี หรือแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ยเรามีสังคมรถสันดาปอยู่ในประเทศอยู่แล้ว ประเทศไทยเราถึงแม้จะไม่ใช่ผู้ผลิต แต่เป็นผู้ประกอบที่เรียกว่าติดอันดับโลกทีเดียว ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดสังคมที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเนี่ยเราจะมีผลกระทบแน่นอนครับ คือตอนนี้เนี่ยถ้ามองแล้วนะครับในประเทศไทยเนี่ยบริษัทที่ผลิตพวกรถสันดาปภายในเนี่ยก็จะเป็นบริษัทดั้งเดิมนะครับพวกญี่ปุ่นส่วนใหญ่ญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปบางยี่ห้อ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องพยายามคือค่อยเป็นค่อยไป ในขณะเดียวกันที่เรียนรู้การที่จะปรับตัวเองไปสู่สังคมรถแบบใหม่คือสังคมรถไฟฟ้าเนี่ยเราก็ต้องพยายามที่จะอย่าทำลายอุตสาหกรรมดั้งเดิมอย่างรวดเร็วเหมือนกันค่อยเป็นค่อยไป การจ้างงานอาจจะไม่จ้างเพิ่มแล้ว รอให้ค่อยๆสลายตัวไปทำนองนี้นะครับ เรื่องนี้เช่นเดียวกันเกิดในยุโรปเหมือนกันแล้วก็ประเทศบางประเทศเนี่ยอย่างในเยอรมันเนี่ย เยอรมันเริ่มเห็นปัญหา คือเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้วก็เห่อตามเหมือนกัน เยอรมันก็ไปร่วมกันกับยูโรทั้งหมดบอกว่าปีสามสิบห้าเนี่ยเขาจะไม่ผลิต รถสันดาปภายในอีกแล้ว ตรงนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วเนี่ยเยอรมัน ไปพูดเปลี่ยนละไปบอกทางยูโรบอกว่าขอเปลี่ยนความคิดใหม่นะ เราอย่าไปบังคับว่าให้เลิกผลิตรถสันดาปภายใน ให้ผลิตต่อแต่บังคับใช้เชื้อเพลิงแบบใหม่เชื้อเพลิงที่เขาเรียกว่าเชื้อเพลิงสังเคราะห์ e-fuels นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเปลี่ยนสังคมเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นเหมือนรถไฟฟ้าก็ได้แต่เปลี่ยนไปบังคับใช้ไอ้ตัวเชื้อเพลิงตัวนี้นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้โลกสะอาดเหมือนกันญี่ปุ่นมองอีกทางหนึ่งญี่ปุ่นบอกว่ายังไม่ใช่ข้อสรุปที่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยจะมาเป็นอนาคตของพวกเรา มันอาจจะมี Hydrogen มันอาจจะมีพลังไฟฟ้าจากแสงแดดจากอะไรร้อยแปดพันเก้าเนี่ยมาทำให้เกิดไฟฟ้าก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งไปสรุปว่าไฟฟ้าจะต้องมายังไงอะไรต่างๆนี้ หลายประเทศก็คิดแบบเดียวกันนะครับสำหรับประเทศที่เขามีอุตสาหกรรมดั้งเดิมอยู่ในประเทศ แต่แน่นอนถ้าประเทศที่ไม่มีอุตสาหกรรมเหล่านี้เนี่ยก็พร้อมที่จะบอกว่าขอใช้รถ เหล่านี้เถอะนะ ตรงนี้นี่ผมว่าเราก็อย่างว่าต้องปรับตัวนะครับ มันคงจะไม่ได้สืบทอดเป็นรถสันดาปภายในไปตลอดชีวิตนะฮะต้องมีความเปลี่ยนแปลง แต่ความเปลี่ยนแปลงนั้นขอให้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อจะไม่ให้เกิดการล่มสลายของอุตสาหกรรมดั้งเดิมที่เรามีอยู่ครับ